สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับในช่องเก๋าจิ้ง Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมQueen of Country นะครับผมของค่าย PG นะครับ วันนี้พาทุนมา 1,000 บาทนะครับผมเราเริ่ม bet ที่100 บาทเลย ไปแบบหยาบๆนะครับผม100 บาทนะ สำหรับเกมนี้นะครับผมจะมีตัวคูณอยู่ข้างบนนะครับคูณ1คูณ2คูณ3ก็ข้ามไปคูณ5นะครับผม ข้ามไปคูณ5นะแล้วผมมาในช่วงเวลา bonus time เช่นเคยนะครับสำหรับเกม Queen of Country นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับตามหน้าจอนะครับมันจะมีนะครับผู้หญิงกับผู้ชายนะครับผู้ชายจะเป็นกัปตันนะครับกัปตันบอนชี่นะครับผม โอเค bet 100นะครับผม มาแล้วคูณหนึ่ง คูณหนึ่งมาแล้วนะสวยคูณ2ไป ผมไม่เข้าไปคูณ1ต่อนะครับไปแบบเทอร์โบนะ สี่หลอดสวย คูณ2ไปมาเคอย่าเคไม่ลงตัวอยู่ A ก็ได้มา A โอ้โหได้แค่คูณ2นะ A มา Q โอ้โห ได้มา500ไปกันต่อ ต้องคูณ12นะรู้เรื่องนะผมบอกนะสำหรับเกม Queen of Bounty นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับในช่วงเวลา bonus time เราก็มีทางกลุ่ม bonus time นะครับสำหรับเกมนะครับแจ้งมาว่าเกมนี้เราก็แบบ ไปเล่นตามกลุ่มนะครับผม100เฮ้ย เฮียหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวปรับ bet ลงปรับ bet ลงก่อน <laughs> 50 บาทสุดท้าย มา ได้อยู่คูณ2ใบโอ้โหเดี๋ยวผมลด bet ก่อนนะ สัก5 บาทก่อนไหม10 บาทก็ได้ไปดู มันต้องมาดิ คูณ2มาเลยคูณ3มา โอ้โหไม่เข้านะ โอ้ยสวย40 บาท สวยคูณ3ขึ้น โอ้โหได้50 บาทนะ ต่อชีวิตอีกนิดนึง มันต้องโดนดิ คูณ2มา A A ก็ได้ถ้าได้ A มา ไม่เข้า scatter เขาจะได้รู้เรื่องนะ15 บาทก็เล่นได้ครับผมสวย A มา Q A A ลงมาบอกว่า A Q ไหมQ ก็โดน โดนไหมไม่โดนนะผมได้แค่คูณ5สูงสุดไปต่อ100 กว่าบาทแล้วนะ เฮียขาดทุน900 <laughs> มันต้องโดนA Q Q โอ้โหไม่โดน bet 10 บาทนะลด bet มา10 บาทแล้วนะเมื่อกี้ทำเสียไปหน่อย เปิดเล็กน้อยนะครับผม มันต้องโดนนะสำหรับในเกมนี้ผมอยู่ค่าย PG นะครับผม Queen of คันที่ระโบที่อะไรสักอย่างนี่แหละเจ้าหญิงแห่งโจรสลัดอะไรสักอย่างนะครับผม แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็กัปตันแห่งวันที่นะครับโอ้ยก็ เข้า scatter ช่วยเฮียคุยมากเกิน scatter มาเว้ยคูณ40คูณ6ไปเลย80 บาท ขอสักทีสักทีเธอ เออไม่ครึ่งจอไป คูณ12บินแล้วครับผม600กว่าบาท900มันต้องมาแล้วครับมา ไหมได้ต่อคูณ12อีก สักทีสักทีไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคได้ต่อนะครับผมได้ต่อลมหายใจนะขึ้นมา600นะ700 บาท ไป30ดีกว่าไป ต้องโดนดิ เฮ้ยสักทีดิ มา โอเคมา ไม่เข้านะ วายมาเพื่อนตัวสวย เพื่อน3ใบ3ไป150 บาทสเก็ตโอ้โห scatter ตัวเดียวไป30รู้เรื่องอ่ะ ก็ลืมใครที่สนใจนะครับผม add ไลน์นะครับผมตามหน้าจอนะ @424IDLG scatter มาเฮ้ย scatter อีกตัวหนึ่งพอหนึ่ง แถวสุดท้ายมาดิแถวสุดท้าย มาไหม มาเอ้ยมาครับผม bet 30 bet 30ครับไปเลย5 free spin พอ เอาแบบหยาบๆไปเลย ดูเรื่องไม้นี้นะไม่นะ มาก่อนครับผมคูณ12มาเลิกมา จากนิดเดียวนะ สวย1,000คือ12เคมาสวย วายมาเอ้ย big win 1,500ครับผม รวมทั้งหมด1,500นะกำไรมาแล้วครับผม1,000 กว่าบาท มันต้องโดนอีกทีโดนมา โดนดิสวย750คูณ12ไป A มา K ก็ได้ K ก็ได้ Q ก็มา Q ก็มา 5,700 เป็นไงโอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอนะครับผม เห็นนะครับผมว่าทุน 1,000 บาท กับกำลังจะหมดนะครับผมเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ 5,700 นะครับเท่ากับได้กำไร 4,700 นะครับผม
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ